ปุ๊บปุกบปุุป๊บหูหมึกดำเลยโอ้ใครกูมาถือมาเนาะสบายดีทุกคนสบายดีเงาแรงๆเนาะได้ออกล่าเลยทุกคนมาเนี้ยมาเนี้พาทุกคนมาหาใส่เบ็ดอยู่พี่แดงอยู่ห่วยคือเก่กาแต่ว่าเขายับลงมาใกล้ไลทุกคนได้เงาเขียดมากมาเนี้เบ็ดขยาวเขาก็มีอยู่สี่คิบลังคันชันมีสามสิบชองทุกคนบุหรี่ใส่กับไลมือเติบเนาะเพราะว่าค่าเกี่ยวเข่าแน่ ปนอัพคลิปลงกะสามที่มือปุ่นเลยทุกคนพาทุกคนมารุ่นทั้งที่เลยมันนี่ทำาบ่นลงมากอ่ะแต่ยังน้อยๆอยนี่กะเป็นหลายปีเลยแลทุกคนมันนี่กระสีมาลองเบิง่งมาคนเดียวทุกคนเอาเพื่อนหมเดินทางมาก,กับผมมานำอย่างมาทั้งด้าทั้งหนึ่งริบเขาแจกก้อนไม้แลาก้อนผุไม้แล้วจะไปทางไหนทุกคนและยังเขียนายมายัางไว้หลายมือเล,ยลีย่แหละว่วาเสียนใจอยู่แต่บริษัทนะไปะด้วยกันเลยทุกคน Hên mặt thân thôi còn nhắm thân măng kalang nài nỉ đấy nỉ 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 นันก็ใส่บ่<อ>เฉพาะเห็นปลาแหลนเนี่ยเจ้าอยู่ีน่นี่ต่ดนแล้วเนาะจะอยู่นีน่นี่ตะดนแล้วไปตะถือได้เนรอใช้อลไรมือแลยเขาก็จะมาลองเบ็ดลองเบิ่ง ตุ้มก่อง嘛อ,อืมไปทุกคนมานี่ยงลังลุ่มพอแล้วเมื่อกี้นี่ก็เจ้ามาใส่ตุม้มตุ้มเนาะเอาปาลาปลาในหัวยเลยจกะี่ถือลูกบอ่อได้ับหุเน กาะตีนมันลงเบิ่งเกียรติแอกในห้องบริษัทได้ด้นเลยได้จะกี่ถือหรือบ่อแล้ถือกับไค่นี่กะแข่งมันแข่งน้อยมันดิกวาบริลงมาแต่ยังไงเนาะลงมาแต่กับหมูเลยตัวบริลงมาเลยหมูนี้จากบ้านเขาก็บริลงมาเลยเนาะ คอยลายอะไรทุกคนเยไปสอน,นสองบาทเจอกินกุง้งไม่สร้างมาเลยโขกนะเหนาแห้งๆทุกคนเน,นี่ยมันเหนาวะไหมเห<า>นาว่ะอันนี้พวกป้านซอยทุกคน ลงไปทางหลุมหแห้งลายเลยปลาช่อนบางเอิญช่อนเลยว่าชนเดี๋ยว่าตัวใด้จ้อเป็นบัวเป็นสงังโซนออออกมาเลยนะด้านอมันแห้มาเลย้ะปลาต้นเีกินอยากินอยู่ ต็มหมดเดยอตามเมุ่หมุน็มเตมใ่มะกอกน้ำบ่ในมันบเใสามันชุ่มบ่เลยเด้ะมันตํมบวเล็กมันต็มที่ตมกุงบวเลกใส่น้ำรงอยากใส ไว้ไดครับสวยข่าได้ยังนงนึกชุ่มไววอยู่วะไอ้เหือข่ามันบ่อกุ้งทกี่เพื่อนแดงนะเดลหลเยื่อง้วที่เขาตำมื่กี้นี้แหละไกินดิบได้ทุกคนนะไปให้มันชุกเนาะทุกคนมีน้ำกระปุนแล้วตำกุ้งแล้วอุป้าซอย

คนานาพยายามกันเนาะกินข่าวกับแล้วแล้วแซ่แบขนาดทุกคนบริกินตำกุ้งดนก <c oughs> ันเอาตำดิบให้ชิ้นแซ่บพวกนี้ไปสองคนครับพยายามทุกคนถือนแห่ไปนะเนาะไปกับพี่ไอ้เพื่อเห็นปลาหน่อยปลาซอยเพิเศษฮอดีว่านเนาะอย่าไปรุนแรงกันทุกคนไปครับสุนัขข้างในอะไรเปลี่ยนบนทางเนาหลังแรกกระมานเลยทุกคนดีฮะปลาคอโอ้ผู้ bôi nhảy bôi nhảy bó. đi Mán này đi anh cả đi má má đây tôi ừ. nhảy nhào và khỏi tròi มันมันมันโอ้ปลาซอยทุกคนปลาซอยเดี๋ยดิอ้าปลาคอนี่นี่นี่ไม่เธอปลาซอยปลาคอนี่ไอ้ไห่งมเอาหูปลาซอยนาะป้าเต็มอยู่หูอ๋อหูอ๋อคือออกว่ะออกขาดโอ้เอาปลาคอคอปลาคอนี่ง้มเอาคนมันอืมเออรูนี่ปได้ครับโอ้เลยมันคือลอยอยู่นอกหรือว่าปลาซอยตัวนี้เนี่ยอันนี้นะนี่ไม่ปลาคอนะนี่นี่ นี่ได้อันนี้นะเย้าก็ลอยอยู่เนาะอันอือดูไอ้ไอ้ออกน่ยปลาหลายลีทุกคนคนมาน้วยจ่งอือติดเลยแฮเอ็นทุกคนอือไขแน่แฮนินบุญอาไรเนาะ กไม่ก,กูจะเกาะไปได้เนะาะว้าปลาบา,ากี่ลายนึ่งป่ว้า,า,วาอากูอืมไหนดิฮะปลานั่นอยู่ในแหนะคือเท่ง,มงืมแหมเปเรื่องรไรอันนีครู ปลาบกุยลายตูนเห็ดปลาจากตูว่ะสามตัวสามทุกคนเ้ยปลาโอยนี่ปลาของกบ่ายชะอหมนี่อุ้ยปลาบกุลาะปลาของกบลายแฮ่วิธีก็ยังเอาอยู่นี่บมใหญ่ม่ได้ปลาโสรโ่เนาะ Ủ, ừ. bông nhảy về đây thì ai ơi? Hồ, nhảy. Ừ, nhảy. rồi đây, nhảy của tô cầu gì đây? Mắn mán mắn. Bú khứ kì cái đường tụi con ơi, này, tôi nhào đây khổ này. ถึกตามันท er okay. um, oh, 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 ุกคนขี้เดือนนี่ถึกดีกว่านี่แล้วก็จะพาชมทำโตอย่าขี้เดือดนี่คักทุกคนเอ้ยเนี่ยอู้หูโอ้โหไปเลยโอู้หูเต็มอกเลยโอ้ยโอ้ยหูเอาแล้วอู้ยูเดี๋ยวยังอยู่ยังอยู่ ค่อยๆค่อยอู้หแล้วอืมหลายตัวอยู่ไ â y โอ้ยแหงบริเลื่องนี่อืมอืมอืมโอ้ยเจโตนี่ยบริหาเกตโตเป็นสิบปุบบบดีทุกคนเก็บปลาคนทุกคนดิโอ้พอได้อูดพอได้อุทุกคนเลยใครกูมาถือมาเนาะ นี่อับขึ้นหนิดหนึ่งนะพี่อายเลยตัวยาวเลยปลาคองลงมาแถวนี้ไม่ได้หน,น,นียาวเลยคล้ายๆนี้ลงมาแถวนี้โอ้ใครเนี่มันขี่เรือนี่แห้ขักทางเก็บปลาโน้ยนี่เซเวตปลาคอเนี่โอ้ลังนี้เบ็ดลังสันทุกคนบน้านนี้เปียกแห้งอะไรปลาตัวคอตัวใหญ่บ่ ไปเลยบ่อไปแลป้วพ่อหน่อ้ปลุกปลุกปลุกอ้ขี่รอบคออ้แล้วปุกใอยู่่สับนนี่อ๋ทอทนี่คนอตัวตัวใหญ่อย,ยอยู่นีแอดแอดแอดนี่ เบ, ин, บ็ดชันเบ็ดชันเฮาเสียสองลังเลยทุกคนโอ้ยเี๋คือปลุกพันนี่เลยแต่ว่าอันเนื้อเนื้อเค็ตแอคเขานี่ยเขาจเห็นปลุกตัวเดียวนี่แหละนี่ทู่เดคือปลุกพันตัวนู้ยอะไรต้องปุ๊งไงเลยวัไปีป มัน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 หลังมันถึกหรือบ่เนี่อุ้ยถึกไล้ถึกไล้ตายของไม่ตายโอ้ขาวคลออยู่ทุกคนันเลยมันคือตายว่ะโอ้ตัวใหญ่เด้พี่ไอ้โอ้นี่นี่ปลาหอมันคือตายหรือของไม่กะมันเป็นยังงวะโอ้นี่ฮึ ông bắt được khoang máy đấy nè mán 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 khó đâm mặc đâm nơi mán mán thực là thực thực là Ủa, tôi nhảy từ đấy gì nè mán vô để để đi lăng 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 นาอยูอย่ขึ้นมาทเทะเทิงเนี่ยประคอสั่นเลยนี่มึงใหญ่พอได้เนาะมานมานมานมาเ,าเทียงเลยทุกคนหงับเปลงปลาก่อนนั่นเ,เลยเจ็ดก็ออกนำสองลูกน้องสามสี่ หกเจ็ดแปดตัวชิพใหญ่เลยตัวใหญ่เนาะอืะบุไดไลคือตัวอันเขาใช้อันนั้นนี่ทุกคนได้บ,บุไดไลมันหักตัวใหญ่ใต้ได้บ,บุคอตัวหนึ่งทีงนี้มันบริคลองนะฮะนี่ตัวพื้นทองค้าง ไม่คองไหม้ของตอกยังตายอนี้รูปไงเฮามันอยู่วะนี่เด็กปาพี่ยอนตึกตึกเหตึกนกันนี่แหละเราเราตึกเนาะไปน้อกันมันอยู่ตัวนี้กันเด็มานมันมานเอ้ามาพอกันกินมาทุกคนคลิปแะสียาวแน่นเอ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามแหละคอยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะพบกันคลิปหนะ้าบ๊ายบาย